สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับวิชาภาษาไทยใช่ไหมเอ่ย วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อเลยในบทของ ปาร์ตี้บาร์บีคิว นะคะ บทที่ 11 แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนต่อกันในหน้าที่ 144 ใช่ไหมคะ ที่ติดกันไว้เมื่อวานเนาะ ที่เรียนเรื่องของบทอ่านบทวิทยุกันไปแล้วนะคะ ฟังบทวิทยุกันไปแล้วนะคะ ไอตอนที่เราฟังบทวิทยุเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีการยืมคำจากภาษาต่างประเทศเนี่ยเยอะเลยใช่ไหมคะ มีตั้งหลายภาษาเลยทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีนนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยก็มีแถมภาษาเขมรกันด้วยนะคะ เป็นภาษาเพื่อนบ้านของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าแต่ละภาษาที่เรายืมมาเนี่ยเขามีลักษณะยังไงนะคะ เขามีการใช้ยังไงบ้าง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำเหล่านั้นเนี่ยมันมาจากภาษาอะไร มีวิธีการดูยังไงบ้าง วันนี้เนี่ยเราจะได้มารู้กันนะคะ ในเรื่องของปาร์ตี้บาร์บีคิวคำยืมภาษาต่างประเทศค่ะ เรามาดูจากเกร็ดคำยืมภาษาต่างประเทศน่ารู้ก่อนเลยนะคะ ภาษาต่างประเทศที่เรายืมมาเนี่ยมันมีอยู่หลายภาษาด้วยกันนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาดูอันที่มันมีแบบว่าเรายืมมาใช้เนี่ยเป็นจำนวนมากก่อนนะคะ เอาอันแรกเลย นี่ค่ะ ภาษาจีนนะคะ ภาษาจีนเนี่ยเรามีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันมานะคะ มันก็เลยมีการแลกเปลี่ยนภาษากันมาด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ที่เรายืมมาใช้เนี่ยก็จะเป็นของจีนแต้จิ๋วนั่นเอง อาจจะมีพวกฮกเกี้ยนอะไรเงี้ยปนมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ภาษาจีนเนี่ยนะคะ ลักษณะเด่นของเขาเลยนะคะ ก็มักจะมีเสียงตรี เสียงจัตวานั่นเองนะคะ แล้วก็เวลาคำภาษาจีนที่เรายืมมาใช้อะค่ะ มักจะมีพยัญชนะต้นนะคะ เป็นอักษรกลางนั่นเองนะคะ ถ้าเข้าข่ายของทั้งสองข้อนี้นะคะ มีทั้งเสียงตรีเสียงจัตวาอยู่ในคำ หรือว่าพยัญชนะต้นเนี่ยเป็นอักษรกลาง แสดงว่าคำนี้นะคะ ยืมมาจากจีนชัวร์ๆเลยดูง่ายมาก อย่างเช่นคำว่าโอเลี้ยง บางทีเราอย่าลืมสังเกตนะคะ เราอาจจะโดนหลอกได้ เพราะเห็นว่าเป็นไม้โทใช่ไหม เลี้ยงเป็นไม้โทใช่ไหมคะ แต่เราต้องลองผันเสียงดูว่าไม้โทเมื่อกี้นะคะ ที่เราเห็นไปเนี่ย มันเป็นเสียงอะไร บางทีเสียงเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับรูปใช่ไหมคะ โอเลี้ยง เลี้ยงคือเสียงอะไร ตรี ใช่ไหมคะ แสดงว่ามันเข้าข่ายพอดีเลย เข้าข่ายตรงข้อสังเกตของคำที่ยืมมาจากภาษาจีน อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ครูนำมาฝากนะคะภาษาต่อมาเลย ภาษาต่อมาค่ะ คือภาษาญี่ปุ่นนั่นเองที่เรายืมเข้ามาเยอะๆนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ จะแตกต่างกับภาษาจีนก็คือเวลาเรายืมคำมาเนี่ย เราจะมักจะไม่ใส่วรรณยุกต์นะคะ ถ้าเราใส่เนี่ยเราก็จะใช้ไม้เอก ไม้โทนั่นเองนะคะ อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง เราพอจะนึกออกไหมคะ มีไหม ภาษาญี่ปุ่น อย่างเช่นคำว่า ยูโดค่ะ เห็นปะยูโดนะคะเราก็ไม่ได้ใส่วรรณยุกต์อะไรเลยนะคะ แต่ถ้าเราใส่เนี่ยก็อย่างเช่นคำว่าเคนโดอย่างเงี้ยค่ะเคนโดใช่ไหมคะจะเป็นไม้โทเนาะจะไม่ค่อยมีไม้ตรีอะไรให้เห็นนะคะ เท่าที่ดูมานะคะ หรือถ้าใครเคยเจอภาษาญี่ปุ่นแต่เป็น ไม้ตรีไม้จัตวาอย่างเงี้ยค่ะ แชร์กันมาได้เลยนะคะ จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะอ่ะต่อมานะคะ ภาษาอังกฤษอันนี้เนี่ยปะปนอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเยอะเลยค่ะ เราใช้ภาษาอังกฤษเยอะมากนะคะ ด้วยความที่เราก็รับอิทธิพลมาจากสื่อต่างๆ จากฝั่งยุโรปเยอะเลยนะคะ ลักษณะของภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าเราดูนะคะ เขามักจะไม่ใช้ไม้ไต่คู้จะไม่ค่อยเห็นนะคะ แล้วก็ไม่ใส่วรรณยุกต์ด้วยนั่นเองอ่ะ ต่อมานะคะคำเขมรค่ะคำเขมรเนี่ยบางคำเนี่ยใช้จนแบบว่าปะปนนะคะ จนนึกว่าเป็นคำไทยไปซะแล้วอะค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคำเขมรนะคะ รู้ได้ยังไงค่ะคำเขมรเนี่ยมักจะสะกดด้วยจอจาน ยอหญิง รอเรือ ลอลิงนะคะ มักจะเป็นคำควบกล้ำนะคะ มักจะมีคำว่าบังบันบัมบันประเนี่ยอยู่หน้าคำนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ มักจะเป็นคำอะไรอะ มีลักษณะอื่นๆ ยังไม่เฉลยตอนนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปเฉลยใน เรื่องหัวเรื่องของเขาเองดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ดูต่อไป อันนี้นะคะจะเริ่มต้นจากคำยืมภาษาจีนเลยค่ะ คนไทยเนี่ยนะคะเขาก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ กับคนจีนเนี่ยเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยแบบโบราณนะคะ เวลาที่เราแบบว่ามีการแบบว่าส่งของบรรณาการใช่ไหม ตั้งแต่ที่เราเรียน สังคมมานะคะ ส่งของบรรณาการไปให้ตั้งแต่สมัยนู้นเก่าแก่มากเลยนะคะ เราก็จะยืมคำเหล่านี้ค่ะมาจากจีนแต้จิ๋วนะคะ มีจีนฮกเกี้ยน มีจีนกวางตุ้งเนี่ยปนมาบ้างนะคะ แต่ว่าเป็นส่วนน้อยมาก ที่เรายืมมาเนี่ยส่วนมากจะมาจากแต้จิ๋วนั่นเองนะคะ และมักจะมีพยัญชนะต้นนะคะ เป็นอักษรกลางนั่นเอง หรือที่เราเคยท่องเอาไว้ว่าไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง หรือบางคนอาจจะท่องซ้ำเด็กตายใช่ไหมไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ ซึ่งเนี่ยถ้ามันขึ้นด้วยกอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาแล้วก็ มีเสียงนะคะที่มันเป็นเสียงตรีเสียงจัตวานะคะ ก็ฟันธงได้ว่าน่าจะเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาจีนนะ เห็นไหมคะคำว่าเกี๊ยวเนี่ยก็มี อักษรพยัญชนะต้นเนี่ยนะคะเป็นกอไก่ใช่ไหมโอเลี้ยงก็อักษรพยัญชนะต้นเป็นออ่างก็คืออยู่ในอักษรกลางใช่ไหมแถมยังมีเสียงตรีอยู่ด้วยนั่นเอง ถ้าเราเจอนะคะคำไหนที่เข้าข่ายทั้ง มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง หรือมีเสียงตรีเสียงจัตวาอยู่ด้วยเนี่ยแสดงว่าคำเหล่านั้นเนี่ยให้เดาไว้เลยว่าเป็นคำยืมจากภาษาจีนนะคะ ภาษาจีนเนี่ยค่ะปะปนอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยมากมายเลยนะคะ เราใช้คำยืมจากภาษาจีนนะคะ จนบางทีแล้วอ่ะเรานึกว่าเป็นภาษาของเราเองด้วยซ้ำไปนะคะ อย่างเช่นชื่ออาหารค่ะ ภาษาจีนนะคะ เรายืมภาษาจีนเนี่ยมาใช่ไหมคะ เราก็นำเข้าอาหารของเขามาด้วยนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้าง ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวนี้นะคะ เขาอนุญาตให้เขียนคำว่าก๋วยเตี๋ยวได้แล้วใช่ไหมคะ เขียนตามเสียงของเราเนาะ ก็ใช้ไม้ตรีได้นะคะ แต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็เขียนได้อยู่เหมือนกันนะคะ เกี๊ยว เกี๊ยมอีนะคะ จับชาย โจ๊ก จับเลี้ยง พวกนี้ค่ะ คือภาษาจีนที่เรายืมมาใช้ทั้งหมดเลยนะคะ เกี๊ยมอีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เกี๊ยมอีหน้าตาเหมือนในรูปนะคะ เส้นของเกี๊ยมอีเนี่ยมันจะเหมือนกับลอดช่องนะคะ ลอดช่องสีเขียวใช่ไหมคะ เกี๊ยมแล้วก็เป็นของหวานใช่ไหมลอดช่อง แต่เกี๊ยมอีอะค่ะจะเป็นสีขาว แล้วก็เป็นของคาวนั่นเองตามในรูปเลยนะคะ ต่อมา เราเนี่ยนะคะก็ใช้ภาษาจีนในการเรียกชื่อผักผลไม้หรือดอกไม้ต่างๆด้วยนะคะ อย่างเช่นตั้งโอ ตั้งโอเนี่ยนะคะดูในรูปได้เลย ตั้งโอจะใบใหญ่กว่าขึ้นช่ายใช่ไหมคะ จะใบใหญ่กว่านะคะ กุยช่ายคะน้า คะน้าก็ภาษาจีนนะคะ ท้อ บ๊วย โบตั๋น เก๊กฮวยเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ เก๊กฮวย โบตั๋นเนี่ย มีอารมณ์ของความจีนใช่ไหมคะ แต่ที่เราอาจจะไม่ได้นึกถึงเลยอ่ะก็อาจจะเป็นคะน้าแล้วก็ท้อนะคะ อาจจะไม่แบบมันคือของจีนเหรอ ไม่รู้มาก่อนเลยนะคะ วันนี้ก็ได้รู้ไปนะคะ ต่อมานะคะ เราใช้ภาษาจีนนะคะ เรียกชื่อเครื่องเรือนของใช้ต่างๆด้วยนะคะ อย่างเช่น โต๊ะ เก้าอี้ ตู้ ซาเล้ง อั้งโล่ บุ้งกี๋ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปุ้งกี่ก็ได้นะคะ เรียกได้2แบบ เขียนได้2แบบ ไม่มีแบบไหนผิดนะคะโต๊ะเนี่ยของจีนก็ดูมีทรงของจีนนะคะ แต่ตู้กับเก้าอี้เนี่ยคือแบบเราใช้จนชินมากๆนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้คือเป็นคำยืมภาษาจีนเรายืมเข้ามานะ แบบนี้นะคะ ส่วนอั้งโล่ อั้งโล่เนี่ยก็คือเตาถ่านที่เรารู้จักกันนะคะ เตาถ่านที่เราเรียกกันดังในภาพนะคะ อันนี้ก็คือเตาอั้งโล่นั่นเองนะคะต่อมาเรายังใช้ภาษาจีนนะคะ ใช้เป็นคำเรียกญาติอีกด้วย เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะ เรามีการแบบว่ายังไงอะผสมสายเลือดกันใช่ไหมคะ มีคนจีนเข้ามาค้าขายนะคะ แล้วก็แต่งงานมีความรักให้ซึ่งกันและกันใช่ไหมคะ ก็เลยได้อยู่กันมา ก็เลยอาจจะมีเกิดขึ้นที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนอะไรแบบเนี้ยนะคะ เราก็จะมีคำเรียกญาติแบบนี้ค่ะ ก็คือเฮีย ตี หมวย เจ๊ ซ้อ แปะ อาม้า กง หรืออากงนะคะ กงกับอากงเนี่ยความหมายเดียวกันใช่ไหมคะ เหมือนใครเคยอ่านบ้างเรื่องอยู่กับกง กงนะคะ ก็เป็นญาติผู้ใหญ่นั่นเองนะคะต่อมา หรือเราก็สามารถใช้คำจีนนะคะ เรียกคำอื่นๆได้ในชีวิตประจำวันของเรา อย่างเช่นป้าย ใครจะไปรู้ว่าป้ายเนี่ย เรายืมมาจากภาษาจีนนะคะ ห้าง หุ้น แปะเจี๊ยะ ซินแส ถัวนะคะ ถัวเนี่ยหมายถึงการเฉลี่ยให้เท่ากัน เราอาจจะเคยได้ยินไหมคะว่า เฮ้ย ก็ถัวเฉลี่ยให้มันเท่าๆกันไปดิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถัวตัวนี้แหละนะคะ ก๊ก อ่ะ ก๊งนะคะ ก๊งเนี่ยเขาหมายถึงการแบบว่าดื่มนะคะ ดื่มสุรา อะไรแบบเนี้ยนะคะ คือก๊งนั่นเองนะคะ อ่ะ โง่เฮง ปาหี่นะคะ ปาหี่เนี่ย ก็คือการแสดงนะคะของคนเร่ร่อน ก็คือไม่ใช่เชิงว่าเป็นคนเร่ร่อนขนาดนั้นนะคะ คือเขาจะแสดงแล้วก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ ก็การแสดงก็จะเป็นแบบเดิมๆ หรือมีพลิกแพลงเปลี่ยนใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับอันเนี้ยในภาพที่เห็นใช่ไหมคะ เป็นโชว์ลอยตัวใช่ไหม เราอาจจะรู้ว่าวิธีการทำของเขาเนี่ยเขาทำยังไงนะคะ มันก็เป็นกลเล็กๆน้อยๆที่เขาเอามาแสดงนะคะ สร้างความเพลิดเพลินให้คนดูนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของคำยืมนะคะ ที่มาปะปนอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนาะ แล้วก็รู้ไว้นะคะ แล้วก็เก็บไว้นะคะ memory ไว้ในคลังคำศัพท์ของเรานั่นเอง มาดูภาษาต่อมานะคะ ภาษาต่อมาค่ะก็คือคำยืมภาษาญี่ปุ่นนะคะ บางคนอาจจะชอบญี่ปุ่นใช่ไหม ประเทศก็ดีใช่ไหมคะ นวัตกรรมต่างๆดีงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำยืมภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขามีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ ข้อสังเกตก่อนเลยค่ะ ข้อสังเกตของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยที่เรายืมมาใช้นะคะ มักจะไม่มีวรรณยุกต์นะคะ และหากมีนะคะ ถ้ามีเขาก็จะใช้พวกไม้เอก ไม้โทนั่นเองนะคะ จะได้แยกง่ายจากภาษาจีนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ เราใช้ภาษาญี่ปุ่นเรียกอะไรกันบ้าง แน่นอนว่าเราเรียกชื่ออาหารนะคะ อย่างเช่น ซุกี้ที่เราชอบกินค่ะ ซุกี้แห้ง ซุกี้น้ำ ซุกี้ทะเล ซุกี้หมู ซุกี้ไก่ อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ซุกี้เนี่ยมีชื่อเต็มๆนะคะว่าสุกิยากินะคะ ในหนังสือเรียนนะถ้าเราเปิดตามไปอะนะคะ เราอาจจะเห็นว่าหนังสือเรียนเขียนว่าสุกี้ยากิใช่ไหมคะ ซึ่งไม่ใช่นะคะ เป็นการเขียนที่ผิดนะคะ ต้องเขียนว่าสุกิยากินะคะ ถ้าเรียกแบบย่อๆก็จะเรียกว่าสุกี้นั่นเองเหมือนที่เราชอบเรียกกันนะคะ เราอาจจะติดเขียนว่าสุกี้ยากิเนี่ยมาจากคำย่อของเขาที่เรียกเขาว่าสุกี้นะคะ แต่จริงๆแล้วต้องเขียนว่าสุกี้ยากินั่นเองนะคะอ่ะต่อมาราเมงราเมงนะคะ วาซาบิ โมจิ ซูชิเห็นไหมคะว่ามันจะลักษณะของคำที่เรายืมมาจากภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ก็มักจะไม่มีวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ อย่างเช่นวาซาบิ โมจิ อะไรอย่างเงี้ย ราเมง อย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้ามีก็จะเป็นไม้โทใช่ไหม เห็นไม้โทแล้วใช่ไหมคะ ก็คือซุกี้หรือว่าซุกิยากิของเรานั่นเองนะคะอ่ะต่อมาค่ะ นอกจากเรียกชื่ออาหารได้แล้วนะคะ ก็ยังใช้เรียกชื่อกีฬาได้ด้วยนะคะ เราก็นำเข้ากีฬามาไม่น้อยเหมือนกันใช่ไหมคะ ก็จะมียูโด ยูโดนะคะคาราเต้ซูโม่เคนโดนะคะยูโดเป็นยังไงนักเรียนใครเคยเล่นบ้าง ยูโดยูโดนะคะเขาจะมีชื่อเก่าชื่อเดิมของเขาว่ายิวยิสูนะคะยิวยิสูก็คือจะเป็นการกอดนะคะแล้วก็ฟาดคู่ต่อสู้หรือว่าทุ่มคู่ต่อสู้เนี่ยลงพื้นไปนะคะเพื่อแบบเก็บคะแนนอะไรก็ว่ากันไปนะคะต่อมาคาราเต้ค่ะคาราเต้เนี่ยก็มักจะ ใช้การเตะและต่อยอย่างหนักหน่วงนะคะโดยที่จะมีนวมใส่ด้วยมีนวมใส่ให้ด้วยนะคะต่อมาซูโม่นะคะซูโม่ก็จะเป็นนักกีฬาที่แบบตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะใส่ผ้าเตี่ยวนะคะแล้วก็จะจับ ทุ่มหรือว่าดันนะคะดันคนที่แข่งคู่แข่งของเราอะค่ะให้ออกนอกเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือซูโม่นะคะเคนโดเคนโดก็คือกีฬาที่อะไรเอ่ยตีศัตรูนะคะด้วยดาบนั่นเองเคนโดที่เขาจะใส่หน้ากากแล้วก็ใส่ชุดญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วถือดาบเนี่ยนะคะแล้วก็ตีไปตามจุดอ่อนเพื่อเก็บคะแนนนะคะอันนี้ก็จะเป็นชื่อกีฬาต่างๆที่เรานะคะนำเข้ามาเล่นนะคะรับวัฒนธรรมจากญี่ปุ่นเข้ามานะคะและนอกจากจะเรียกชื่อกีฬาเรียกชื่ออาหารได้แล้วนะคะก็ยังเรียกคำอื่นๆได้อีกด้วยตามที่เรารับเข้ามานะคะอย่างเช่นกิโมโนใครชอบชุดกิโมโนบ้างนะคะครูก็ชอบเนาะหลายๆคนก็น่าจะชอบเหมือนกันนะคะคาราโอเกะเราก็ชอบร้องคาราโอเกะกันใช่ไหมคะเป็นการแบบคลายเครียดได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซามูไร ไซโยนาระอันนี้นะคะก็เป็นภาษาที่เราใช้นะคะที่เรายืมมาจากญี่ปุ่นนั่นเองเราอาจจะสังเกตเห็นไหมเห็นลักษณะของเด่นๆของเขาไหมคะว่าถ้ามันเป็นคำภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันมักจะไม่มีวรรณยุกต์ใช่ไหมคะอย่างเช่นกิโมโนคาราโอเกะซามูไรไซโยนาระเหล่านี้ค่ะหลายๆคำเนี่ยไม่มีวรรณยุกต์เลยนะคะแต่ถ้ามีนะคะก็จะเป็นไม้เอกไม้โทนะคะอย่างเช่นคาราเต้อะนะคะซุกี้นะคะหรือซูโม่อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นไม้เอกไม้โทแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคำยืมจากภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะคำยืมจากภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะก็ดูไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่าเราก็คุ้นเคยกับภาษาอังกฤษนะคะเพราะว่าเราก็เรียนภาษาอังกฤษเนี่ยควบคู่กับภาษาไทยเนี่ยมาตั้งแต่ชั้นอนุบาลเลยใช่ไหมคะชั้นอนุบาลเนี่ยเราท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกใช่ไหมเราก็ท่อง A B C เนี่ยนะคะมากันควบคู่กันมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะเราก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษเนาะภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะลักษณะเด่นของเขาเนี่ยก็มักจะไม่ใช้ไม้ไต่คู้นะคะแล้วก็ไม่ใส่วรรณยุกต์อยู่แล้วนะคะแล้วที่สำคัญเลยที่แตกต่างจากภาษาญี่ปุ่นที่แยกออกมาได้เลยนะคะภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขียนยังไงก็ออกเสียงอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่เลยนะคะเวลาที่เรา เขียนยังไงเนี่ยแล้วเวลาเราออกเสียงออกมาค่ะ มันมักจะไม่ได้เสียงตามที่เราเขียนนะคะ อย่างเช่นฟิล์มคำว่าฟิล์มนะคะ เราออกเป็นเสียงยาวใช่ไหมคะ เราออกเป็นฟิล์ม แต่ในที่เราเขียนเนี่ยนะคะ เราเขียนออกมา เราแกะออกมาตามศัพท์ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ เราก็เลยใช้สระอินั่นเองเขียนเป็นฟิล์มแบบเนี้ยนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าเทคนิคเทคนิคนะคะ เราเขียนถ้าเราจะอ่านตามพจนานุกรมเลยเนี่ย เราจะอ่านว่าอะไรเทคนิคใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ เราออกเสียงว่าเทคนิคนั่นเองนะคะ ที่เราเขียนตามพจนานุกรมอย่างเงี้ยค่ะ คือเราแบบเขียนตามรากศัพท์นะคะ หรือเขียนตามหลักการทับศัพท์นะคะ ต่อมาค่ะคำภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเจอที่ไหนได้บ้างนักเรียน เราก็เจอได้ทั่วไปแหละนะคะ เหมือนที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ เราก็ใช้มันหลายๆหมวดหมู่ อย่างเช่นในแฟชั่นนะคะ ก็คือแบบสไตล์ เป็นซูเปอร์โมเดล เป็นกางเกงยีน เป็นเสื้อเชิ้ตอะไรแบบนี้นะคะ หรือจะในอาหารก็ได้นะคะ ในอาหารก็เยอะเลยค่ะ อย่างเช่นในบทนี้เป็นชื่อบทเลยค่ะ บาร์บีคิว ใช่ไหมคะ เยลลี่ อะไรอีกอะ เบเกอรี่ ช็อกโกแลต อะไรต่างๆที่เราแบบนำเข้ามานะคะ และทีนี้ค่ะคำที่ภาษาอังกฤษนะคะคำที่เรายืมมานะคะ ถ้ามันปรากฏในพจนานุกรมอะค่ะ ที่เราแบบว่า search หา หรือว่ากดค้นหาในพจนานุกรม หรือว่าไปเปิดพจนานุกรมหานะคะ เขาก็จะเขียนตามพจนานุกรมนะคะ ถ้าเขาอยู่ในพจนานุกรมนั่นเอง แต่ถ้าคำไหนนะคะที่มันไม่ได้อยู่ในพจนานุกรมเลยอะค่ะ เราก็จะเขียนตามการออกเสียง แล้วก็พึ่งหลักการเขียนคำทับศัพท์เข้าไปด้วยนะคะคำต่างๆที่เรายืมมาใช้เนี่ยก็อย่างเช่นเคมีนะคะ เครดิต โมเดล ยีน แล้วก็เกมนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว อาจารย์ทำไมเกมไม่มีสอเสือการัน ใครรู้บ้างคะว่าทำไมเกมถึงไม่มีสอเสือการัน รู้ไหมคำว่าเกมเนี่ยค่ะ หรือคำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เรายืมมานะคะ จากภาษาอังกฤษนะคะ เราเนี่ยมักจะยืมคำจากภาษาต่างประเทศหรือภาษาอังกฤษนะคะ มาในรูปของ เอกพจน์นั่นเอง เอกพจน์ก็คือเป็นอย่างเดียวใช่ไหมคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาอาจจะเขียนเกมแล้วก็มีตัว s ตามหลังใช่ไหมให้สื่อถึงว่ามันมีเยอะนะแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่เราเนี่ยไม่เอาค่ะ รูปที่บอกว่ามีเยอะนะแบบนั้นนะคะ มันคือพหูพจน์นั่นเองก็คือหรือที่มันมีมากกว่า1ใช่ไหมคะ แต่เรายืมเข้ามาเนี่ย เรายืมมาในรูปของเอกพจน์นั่นเอง แล้วก็เลยไม่ต้องใส่สอเสือกรันหรือไม่ต้องใส่ตัว s ใช่ไหมคะ ก็เราก็เลยจะเขียนคำว่าเกมเนี่ยเป็นสระเอกอไก่แล้วก็มอม้าอย่างนั้นนะคะ ถ้าใครเขียนว่าเกมแบบว่าสอเสือการันเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่านั่นคือการเขียนที่ผิดนะคะ ต่อให้เราจะเห็นพบเห็นมันเยอะในแบบว่าในอินเทอร์เน็ตในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วมันคือการเขียนที่ผิดนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในหน้าถัดไปนะคะ ต่อมานะคะก็คือคำยืมภาษาเขมรนั่นเองนะคะคำยืมภาษาเขมรเนี่ยลักษณะเขาเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะคะคำยืมนะคะที่เรายืมมาจากภาษาเขมรเนี่ยมันจะไม่ใช่คำยืมที่เป็นภาษาของสมัยปัจจุบันนะคะแต่เราจะยืมภาษาเขมรเนี่ยมาจากเขมรโบราณเลยค่ะเขมรโบราณเลยนะคะเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยเรา แลกเปลี่ยนศาสนาหรือว่าเรามีวัฒนธรรมทางศาสนาเนี่ยร่วมกันก็คือศาสนาพุทธใช่ไหมคะเป็นศาสนาของประเทศเรานะคะแล้วก็แลกเปลี่ยนกันมาจากตอนที่เราเนี่ยอยู่ร่วมกันในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรแบบนี้นะคะเราก็เลยมีการแลกเปลี่ยนทางภาษาซึ่งกันและกันนะคะทีนี้เนี่ยไทยนะคะแล้วเขมรเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนภาษาซึ่งกันและกันเหมือนที่ครูบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะคำไทยบางคำเนี่ยที่เรามีอยู่ใช้กันอย่างเงี้ยนะคะเขมรเขาก็ยืมไปใช้เหมือนกันนะคะมันก็เลยแบบมีการว่าภาษามันคล้ายๆกันนะอะไรแบบเนี้ยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อสังเกตเนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาดูข้อสังเกตคำยืมภาษาเขมรนะคะที่ใช้ในภาษาไทยบ้างนะคะข้อ1เลยนะคะเราดูที่ตัวสะกด ตัวสะกดเนี่ยมักจะสะกดด้วยจอจานยอหญิงรอเรือลอลิงนะคะอย่างเช่นคำว่าเผด็จ เผด็จการเผด็จการอ่ะไม่โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือใช้จอจานใช่ไหมคะแสดงว่าเนี่ยคือคำเขมรดูง่ายๆใช่ไหมคะถ้าเราจำหลักได้เราก็จะจำได้ง่ายอย่างเช่นคำว่าบำเพ็ญนะคะบำเพ็ญกำธรนะคะถกลตรัสอะไรแบบเนี้ยนะคะ ต่อมาค่ะมักจะเป็นคำควบกล้ำค่ะคำควบแท้ของเราเนี่ยมันมีไม่เยอะใช่ไหมคะที่มันนอกเหนือจากคำควบแท้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นคำที่แบบเรายืมเข้ามาบ้างอะไรแบบนี้ค่ะมักจะเป็นคำควบกล้ำนะคะอย่างเช่นคำว่าไกลขลังปรุง นะคะเพราะว่าคำเขมรเนี่ยนะคะเขาจะมีลักษณะเป็นคำควบกล้ำซึ่งคำควบกล้ำของเขาบางคำเราไม่สามารถออกเสียงได้นะคะเราก็จะออกเสียงแบบเรียงพยางค์ไปเลยอย่างเช่นคำว่าผกาค่ะเราไม่รู้ว่าเราไม่สามารถแบบว่าออกเสียงตามธรรมชาติของเราได้นะคะคำว่าแบบเขาออกเสียงควบแบบว่าเป็นผอกอแบบเนี้ยนะคะแต่เราก็ออกมาเป็นผกาแทนนะคะตามการออกเสียงที่สะดวกของคนไทยนะคะต่อมา มักจะใช้คำว่าบัง บัน บำ บัน ประนะคะหน้าคำที่มันมี2พยางค์ถ้ามี2พยางค์เนี่ยนะคะแล้วมีคำเหล่านี้นำหน้านะคะให้เดาไว้เลยว่าโอ้โหภาษาเขมรชัวร์เลยนะคะอย่างเช่นคำว่าบังมีอะไรบ้างก็คือบังคับใช่ไหมคะบัน บันไดบัม บำเรอนะคะบัน บรรทมแล้วก็ประก็คือประกายพลึกนั่นเองใครรู้จักบ้างประกายพลึกคืออะไรคะ รู้จักไหมประกายพฤกษ์ประกายพฤกษ์เนี่ยค่ะมันเป็นชื่อดาวใช่ไหมคะเป็นชื่อดาวถ้าเป็นชื่อดาวของดาวพระศุกร์หรือว่าดาวศุกร์นะคะถ้าออกมาตอนเช้ามืดเห็นดาวดวงเนี้ยนะคะส่องสว่างกลางท้องฟ้าตอนเช้ามืดแสดงว่าอันเนี้ย เราจะเรียกกันว่าดาวประกายพฤกษ์นั่นเองแต่ถ้าเราเห็นช่วงหัวค่ำล่ะเราจะเรียกว่าอะไรคะรู้ไหมเราจะเรียกดาวศุกร์ว่าดาวประจำเมืองนั่นเองนะคะอันนี้เป็นแบบว่าเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ครูนำมาฝากนะคะต่อมานิยมใช้อักษรนำค่ะอักษรนำนะคะก็คือสนุก สนานเสด็จถนนเฉลียวแบบเนี้ยนะคะล้วนเป็นอักษรนำเนาะ ต่อมานะคะมักแผลงคำได้ค่ะแผลงคำก็คือการแผลงคืออะไรคะแผลงนะคะก็คือใช้ตัวอักษรอื่นใช่ไหมแต่ความหมายเนี่ยยังเหมือนเดิมนะคะเหมือนกับคำก่อนหน้าที่เราจะแผลงนะคะอย่างเช่นคำว่าขจอกค่ะก็เป็นกระจอกใช่ไหมขดานเป็นกระดานผสมเป็นประสมประจุเป็นบรรจุนะคะประจงเป็นบรรจงอย่างเงี้ยค่ะถ้าคำไหนที่แบบเอ้ยมันแผลงได้คำไหนที่มันเอ้ยเป็นอักษรนำนะ มีบังบัมบันประนะ มีคำควบกล้ำแล้วก็มีตัวสะกดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ น่าจะเป็นคำเขมรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อออกข้อสอบเนาะแล้วเขาก็มีคำหลายๆภาษามาให้นะคะแล้วก็ถามแล้วว่าข้อไหนเป็นคำจีนทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้ได้ยังไงถ้าเราไม่รู้ข้อสังเกตต่างๆใช่ไหมคะก็ให้เราแบบว่าจำไว้นะคะว่าข้อสังเกตของคำแต่ละภาษาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะจะได้จำเอาไว้ใช้ในอนาคตแล้วเอาไปต่อยอดได้เนาะ ต่อมานะคะคำยืมของภาษาเขมรเนี่ยค่ะ มันก็ไม่ได้ยังไงอะใช้แบบว่าแค่คำทั่วไปนะคะจะมีการใช้ในคำราชาศัพท์ด้วยอันนี้แบบพิเศษเลยที่คำภาษาอื่นๆไม่มีใช่ไหมคะเราไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในคำราชาศัพท์เราไม่ใช้ภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนในคำราชาศัพท์นะคะแต่เราจะใช้ภาษาเขมรนะคะในราชาศัพท์อย่างเช่นกระยาค่ะตรัส ถวายทรงประชวรเสวยเสด็จบรรทมทรงและอีกมากมายในหนังสือเราสามารถหาได้เลยนะคะไม่ว่าจะในหนังสือในอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถช่วยเราได้ทั้งหมดเราสามารถแบบว่าค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะต่อมาค่ะนอกจากจะใช้ในคำราชาศัพท์แล้วนะคะเรายังใช้ในวรรณคดีด้วยนะคะคำเหล่านี้ที่ครูยกตัวอย่างมาค่ะจะเป็นคำที่ใช้ในวรรณคดีนะคะที่เราแบบอาจจะไม่ค่อยเห็นกันนะคะก็เลยนำมาให้ดูนะคะเป็นความรู้เพิ่มเติมก็คือกันบิดค่ะกันบิดเนี่ยนะคะหมายถึงมีดนะคะจะเรียงจะเรียงนะคะหมายถึงขับกล่อมนะคะหรือว่าขับลำอะไรแบบนี้ร้องเพลงนะคะกำสวนกำสวนสีปราดใช่ไหมคะเคยได้ยินไหมชื่อนะคะก็คือความโศกเศร้านั่นเองนะคะฉนำฉนำคือปีนะคะแล้วก็ยังมีคำที่ใช้ในวรรณคดีนะคะตามหนังสือหน้าที่148เนี่ยมีอีกนะคะอย่างเช่นคำว่าบังอวดนะคะ บังอวดเนี่ยหมายถึงหน้าต่างนั่นเองนะคะ แล้วเมินน่ะเมินที่สะกดด้วยลอลิงอะนะคะ หมายถึงดูนะคะ หมายถึงดู แล้วก็ผกาใช่ไหมผกาเรารู้อยู่แล้วนะคะ ก็คือดอกไม้นั่นเอง พนมพนมที่เรานำมาจากภาษาเขมรนะคะ จะหมายถึงภูเขานะคะละออละออหมายถึงงามนะคะ เวลาที่เราเห็นใครว่าชื่อว่าละอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมายถึงว่าชื่อเขาเนี่ยมีความหมายว่าความงามนะ แบบนี้ค่ะ เป็นคำเขมรนั่นเองนะคะชบังล่ะชบังชบังเป็นชื่อกาบชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ คือกาบชบังใช่ไหมชบังนะคะ ก็เป็นคำเขมรเหมือนกันนะคะ มาจากคำ เขมรนะคะ และอันนี้ล่ะ มีอะไรอีกไหมที่เราสงสัยนะคะ ถ้ามีใครสงสัยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ สามารถค้นหาได้ในพจนานุกรมได้เลยนะคะ เวลาที่เราอยากรู้ว่าเอ้ยคำนี้เนี่ยมันคือแปลว่าอะไรนะ แล้วก็จดเอาไว้นะคะ แล้วก็เอาไว้อ่านได้เนาะต่อมาค่ะคำที่ใช้ทั่วไปนะคะ ทั่วๆไปเลยเราใช้เป็นปกติอย่างเช่นคำว่ากรรไกรเราไม่นึกมาก่อนเลยว่ามันคือคำเขมรโหเซอร์ไพรส์มากใช่ไหมคะกรรไกรหรือว่าขลังจมูกนี่ก็ใช่นะคะจมูกอะชะเอมดำริตะคริวทราบอะไรแบบนี้ต่างๆนะคะล้วนเป็นคำเขมรที่เรายืมเข้ามาใช้ทั้งหมดเลย ไปต่อเลยนะคะ เรามาดูลักษณะอื่นๆนะคะ ที่เราเนี่ยพบเห็นกันแต่เราไม่รู้นะคะ ว่าเนี่ยมันมีคำเขมรเนี่ยแทรกอยู่นะคะ ดูอย่างอันนี้ก่อนเลยคำทั่วไปนะคะ ที่นำมาซ้อนกับคำไทยนะคะ ก็จะกลายเป็นคำซ้อนไปใช่ไหมคะคือถนนหนทางนะคะ ถนน เห็นไหมเป็นอะไรคะเป็นคำอะไรคะ คำอักษรนำใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าลักษณะของคำเขมรเนี่ยมักจะเป็นอักษรนำใช่ไหมถนนหนทางนะคะกล้าหาญหาญสะกดด้วยยอหญิงเห็นไหมคะโง่เขลาเขาเป็นไงเป็นคำควบกล้ำใช่ไหมคะด่าทอครบถ้วนร้ายกาจใกล้ชิดสนนราคาตัวหนังสือสีแดงๆเนี่ยค่ะล้วนเป็นคำเขมรนะคะที่เราเอามาเป็นคำซ้อนนั่นเองคำซ้อนคืออะไรคะต้องเอาคำที่มีความหมายเหมือนกันตรงข้ามกันแล้วอะไรอีกตรงข้ามกันแล้วอะไรอีกคะ แล้วก็ใกล้เคียงกันใช่ไหมคะเอามาซ้อนกันนะคะมันก็จะกลายเป็นคำซ้อนนั่นเองนะคะอย่างเช่นคำว่าถนนหนทางเนี่ยถนนก็คือถนนใช่ไหมคะก็คือหนทางหนทางก็คือถนนก็คือแบบมีความหมายที่เหมือนกันนะคะอ่ะต่อมาคำไทยค่ะที่เขมรยืมไปใช้เมื่อกี้บอกแล้วตั้งแต่เริ่มแรกของที่เราเริ่มเรื่องของภาษาเขมรขึ้นมาใช่ไหมคะก็คือคำไทยกับเขมรเนี่ยเขามีการแลกเปลี่ยนภาษากันตอนแรกนะคะ แรกๆเลยที่แบบเป็นโบราณเลยนะคะเรายืมเขมรก่อนนะคะแล้วอีกภาคหนึ่งอะค่ะเขมรยืมเราไปจ้อยเลยค่ะยืมด้วยเหมือนกันก็คือแลกเปลี่ยนกันใช้นะคะอะไรบ้างที่ภาษาของเราเนี่ยค่ะแล้วเขาเอาไปใช้ในภาษาของเขานะคะอย่างเช่นคำว่าย่าง ตื่น เกลอนะคะ เครื่องแคร่สองข้าง 30 40 ร้อยพันหมื่นแสนล้านยืมไปนะคะ เข็มขัดตุ้มหูกระดุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยืมไปใช้นั่นเองนะคะอ่ะวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะนักเรียนคะเดี๋ยวเรานะคะก็นำความรู้ที่เราได้เรียนนะคะในคาบนี้เนี่ยไปใช้นะคะในการทำแบบฝึกหัดส่วนที่3แล้วก็ส่วนที่4นะคะเดี๋ยวส่วนที่3เนี่ยครูจะให้เราส่งนะคะในอาทิตย์ถัดไปนั่นเองนะคะก็คือวันอังคารนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปส่งมาในไลน์นะคะเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยครูจะแจ้งพิมพ์ไว้ในไลน์กลุ่มอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไปตามอ่านได้นะคะว่าครูให้ทำยังไงให้ส่งแบบไหนอะไรแบบเนี้ยนะคะหวังว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ทั้งเกร็ดความรู้นะคะแล้วก็ได้ความรู้ตามหนังสือเรียนอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยแล้วก็ได้เกร็ดความรู้ต่างๆนะคะที่เอ้ยเราไม่เคยรู้เลยอะไรแบบเนี้ยหวังว่าวันนี้นะคะบทเรียนของเราจะสร้างความประหลาดใจให้กับนักเรียนได้ไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยสามารถนำความรู้เหล่านี้ค่ะไปใช้ต่อยอดได้ในอนาคตนะคะวันนี้ก็ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะนักเรียนคะแล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคาบถัดไปนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ